นี่เป็นการกินตำทะเลครั้งแรกที่ฉันกลัว เป็นการกินตำทะเลฝีมือตัวเองแล้วกลัวมาก ยังระแวงอยู่เลย ถ้าจะให้สดก็เนี่ย คือแบบว่าตักกินในน้ำทะเลแล้วแหวกกินตรงนั้นเลยนะคะ มันน่าจะสดมากเลยอันนั้นน่ะ นะคะ สยิว ขออภัยนะทุกคน ฉันบ่กินนะ <laughs> กลัว เอาถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เอาทิ้งนะคะ อีหลี อุ้ย บ่ไหว ถิ่มแล้ว มาพี่น้อง ตำทะเลลวก ภาพฉันยังติดตาอยู่เลยนะ กับปู เมื่อตอนกลางวันเนี่ย ลูกชาย ถึงแม้จะลวกแล้วมันก็ยังแบบ แอบแบบสยองสยิวกิ้วอยู่เลยนะ ไอตัวสัตว์ประหลาด ไอตัวเอเลี่ยนนะเธอ เอาจริงๆไหม มันไม่มีใครแบบรู้จักหรอก ถ้าคนที่บ่เคยเจอนะพี่น้องจ้า นอกจากคนที่จะสรรหาตัวไอเกี่ยวกับไอตระกูลเพื่อนน้องเจ้าปูเนี่ยนะคะ สิอีหยังก็ตามแต่ สิเป็นเพียงทะเล เพียงเต่า เพียงอะไรก็แล้วแต่ สำหรับคนที่ไม่เคยเจอนะ มันน่ากลัว มันน่ากลัวนะทุกคนนะ และถ้าคนที่เคยเจอครั้งหนึ่งแล้ว อย่างเช่นฉันเนี่ย ฉันไม่เคยรู้จักไอ้เพียงถั่วงงถั่วงอกนะ แต่ก่อนฉันไปออสใช่ไหมทุกคน ฉันก็จะเห็นไอ้เพียงตีนเต่าตีนเต๋ออะไรนั่นน่ะ ฉันยังไม่เข้าใกล้ ฉันกลัวนะพี่น้อง เขาก็ฮู้จักเนาะ แต่ฉันรู้ว่ามันกินได้แล้วอร่อยด้วย แต่ว่าถ้าเป็นข่อย ข่อยบ่กล้ากิน ข่อยย้านแม่นบ่ แต่หลายคนก็บอกว่ามีในหัวกุ้ง ฉันเคยเห็นในหัวกุ้งที่มันแบบตัวใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆ ตัวลีบๆ ใช่ไหม แต่ฉันก็ไม่ได้เห็นจังๆ อะไรขนาดนี้ เพราะปกติฉันจะบ่ค่อยกินหัวกุ้งพี่น้อง ฉันจะตัดถิ่มแม่นบ่ ฉันจะกินแต่เนื้อมัน พอมาวันนี้ฉันไม่กล้ากินเลยอะ บ่กล้ากินฮอดกุ้งสด แม้ว่าสิตำกุ้งสดปูสดหน่อย วันนี้ก็เลยกลัวเลยไม่กล้า ทำใจอีกนานนะ ขนาดฉันลวกฉันยังไม่กล้ากินเท่าไหร่เลยทุกคน ฉันกลัว แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ลวกน้ำร้อนแล้วนะคะ บางคนก็มีแบบดราม่า ไม่เคยเห็นกิน เคยกินปูสดจริงไหม อีห่าผากต่ำซี้น มึงกินจนเป็นลำแล้วค่ะ ไม่เคยเห็น คนที่ไม่เคยเห็นก็ไม่เคยเห็นจริงๆ นะทุกคน บางคนเขากินตลอดชีวิตเขายังไม่รู้จักเลยนะ เพราะเขาไม่เคยไปสรรหา ไม่เคยไปแสวงหาความรู้ตรงนี้ เพราะว่าหยัง เขาบ่ฮู้จัก นอกจากตัวเองจะเจอกับตาอย่างนี้นะคะ หรือว่าโพสต์ลง แล้วก็มีเพื่อนๆ แนะนำ ฉันก็ถึงได้ไปหาข้อมูลและศึกษาว่ามันเป็นอีหยังจั่งใดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันนะคะ มาจวดๆ นำกัน ดึกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่ง โทรศัพท์ก็ลายกำไกเลย ตี 1 ครึ่งแล้วค่ะ บ่เงิดแม่มากินแล้ว ลูกผัวกินแล้วกว่าจะเสร็จนะคะ ใส่เส้นมะละกอด้วยวันเนี้ย ไก่เหลือจากสามีกิน เขาแบ่งกินนะทุกคน ไม่ได้เป็นเดนนะ สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะไอตัวอะไรเพียงถั่วงอกเหรอเขาเรียก ให้ตัดแต่งถิ่มแล้วเอาไปล้างน้ำให้สะอาดเขาก็ไม่กล้ากินค่ะเหมือนฉันเนี่ยฉันทิ้งไปเลยนะ ซื้อมาเป็นโลถ้ามีเป็นโลฉันก็ถิ่มเป็นโลค่ะฉันไม่เสียดายตังค์ด้วยความที่ฉันไม่รู้แล้วก็ไม่เคยเห็นแล้วมันน่ากลัวทุกคนยูเนียยูเนียอยู่นะคะ นั่นแหละ ประสบการณ์แรกที่เจอกับปูนะ เจอจังๆปะนี่ผู้ใดสิไปกล้ากินเว้ย รู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะทุกคนเนาะ แต่ว่าแบบนี้ก็บ่ไหวนะคะ วันนี้ยังทำใจกินดิบไม่ได้ก็เลยลวกดีกว่าFC ขอมาก็เลยไปจัดสรรหาปูมาไปเจอแบบนี้กูก็บ่กล้ากินดอก ข้าวปุ้น กินดิบ ชอบมากนะชอบกินปูดิบปูกุ้งสดอะไรแบบนี้ทุกคน แต่อีกนานแหละฉันจะไม่กล้ากินของดิบ เห็ด ไปอยู่ตรงนู้นมึง อร่อย วันนี้เปลี่ยนมุมกล้องใหม่นะทุกคน ย่านซุมเจ้าดาวดากทั้งหลาย เจอสัตว์ประหลาด เจอสัตว์ประหลาดผัวฉัน อันนั้นเพียงถั่วงอกตัวใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวหันกล้องไปทางนู้น เฮ็ดตั้งเกเรอยู่หลังงานเขากูละ เพียงถั่วงอกตัวใหญ่นะคะ เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยเจอมันก็ต้องตกใจเป็นธรรมดา ถูกไหมทุกคน เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ฉันเจอตัวอะไรไม่รู้อะ ฉันรู้แหละว่ามันอยู่ใต้ทะเลน้ำลึกอะทุกคน มันเหมือนแมงสาบแต่มันไม่ใช่อะ มันอยู่ในหัวปลาทู ฉันไม่กินปลาทูประมาณ 2 ปี 3 ปีได้เลยนะ ฉันเพิ่งกลับมากินปลาทูได้เนี่ย แต่พอไปอ่าน เขาบอกว่าเอาไปลวก เอามาทำความร้อนมันก็กินได้ปกตินะคะ แต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่า เอาถิ่มเลย <laughs> กลัว บางคนเขาไม่ได้แอ๊บดัดหรอก เขากลัว เขาคือกลัวจริงๆ ขนาดฉันเป็นคนมึนนะ ฉันเห็นนี้ฉันก็ยังกลัว ปูนานี่ฉันไม่กินเท่าทุกวันนี้ ปูดองเหมือนกัน ประสบการณ์ใหม่ เพราะว่าปูมันสดมากนะ บางคนบอกว่าไม่สด ไม่สดได้ยังไง ลงจากเรือปั๊บ พี่แป้นแกก็ไปดูมาให้ฉันเลย ถ้าจะให้สดก็เนี่ย คือแบบว่าตักกินในน้ำทะเลแล้วแหวกกินตรงนั้นเลยนะคะ มันน่าจะสดมากเลยอันนั้นน่ะ นะคะ ซีอิ๊ว นี่เป็นการกินตำทะเลครั้งแรกที่ฉันกลัว ยอมรับเลยว่ากลัว เป็นการกินตำทะเลฝีมือตัวเองแล้วกลัวมาก ยังระแวงอยู่เลย นะ แล้วปูที่เนี่ยไม่ใช่โลถูกๆนะทุกคน ฉันเคยซื้อเจ้านี้แหละ สองตัวเกือบ สองตัว 350 บาท แต่ว่าปูเขานี่สดจริง ซีอิ๊ว แก เป็นอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้อง ลูกชิ้นเอ็นไก่ น้องตอนนั้นนอนข้างๆฉันเนี่ย สามีฉันนอนหัน เพียงถั่วงอกใหญ่หันไปทางนู้น เดี๋ยวเปิดผ้ามาตั้งเกเรอยู่นะคะ สิเป็นตาย้านฮ้ายกว่าเพียงกะปูเด้บัดนี้ แม่มึงนี่ กูบ่กล้าฮอดดูดกะปูเลยว่ะ ผัวข้อยนี่บ่แตะเลยเด้ พ่อน้องตะลอนไม่กินเลยนะอาหารทะเล กินกุ้งสองสามโต สี่โตส่ำนั้นแหละ เพิ่นกินแล้วเพิ่นท้องเสีย มันก็เลยบ่อยากกินอาหารทะเลนะ ผัวข้อย หน้าฉันมันๆ นะ ฉันทาครีมบำรุงหน้านะทุกคน ผิวหน้ามันแห้งก็เลยแบบ ทาวาสลีนหน้ามันก็เลยดูมันๆ เลื่อมๆ สิวก็ขึ้น สิวฮอร์โมน อันเนี้ยปูตัวใหม่นะทุกคน ตัวเก่าแกะนั่นข้อยถิ่มหมดแล้ว ข้อยย้าน ฉันยอมรับเลยว่า ฉันบ่กล้ากินปู มันยังกลัวอยู่เลยทุกคน นี่ขนาดฉันต้มอะนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะลวกมาทำไม ถ้าฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากกิน เออ อีหลีตั๊ว บางคนตัดทิ้งแล้วกินได้ก็แล้วแต่คนนะพี่น้องเนาะ คนบ่เคยเห็นคนย้านก็คือคนย้านอีหลีเว้ย สิไปแกล้งอีหยัง สิไปถิ่มอีหยัง ปูบ่แม่นถูกๆ อีหยังนี่ แซ่บ อุ๊ย บ่ รู้อย่างนี้ แกะให้แมวฉันกินดีกว่า กูไม่กล้ากินกลัว ขออภัยนะทุกคน ฉันบ่กินนะ กลัว เอาถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เอาทิ้งนะคะ อีหลี อุ้ย บ่ไหว ถิ่มแล้ว แค่เนี้ยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะลวกมาทำไมนะ ยังรู้สึกแบบสยิวกิ้วอยู่ ก็ว่ามันเจ้าของสิกินได้นะพี่น้อง มันยังติดตาฉันอยู่ไอ้ตัวนั่นน่ะ ถิ่มแม่มเลยนะคะ รู้อย่างนี้แกะ ฮู้สิแกะให้หมีน้อยกับโซเฟียกินดีกว่านะคะ เสียดาย ไคแน่เว้ย เผ็ด ทิ้งไปแล้วปู ถิ่มแล้ว ขอระยะเวลาทำใจอีกนานเลยแหละ รอบที่แล้วปลาทู 2 ปีเกือบ 3 ปีฉันไม่กิน เจอสัตว์ประหลาด รอบนี้ปู เลยไม่อยากกินปูเลยทีนี้ เสียดายเงินได้ปะเนี่ย อวสาน เสียดาย น่าจะแกะให้แมวฉัน แมวฉันก็กินอาหารทะเลนะ ชอบ มันเปื้อนน้ำเครื่องเหรอไง เออ ไคแน่นะเว้ย กี่โมงละ จะตี 2 ละ ปู อิ่มแล้ว อย่างที่บอกไปเลย เจอเหตุการณ์วันนี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากกินอาหารทะเลอีกเลย <laughs> กลัว มันเป็นเรื่องปกตินะทุกคน แต่เราไม่เคยเจอไง ครั้งแรกอะเนาะ ครั้งแรกพี่น้อง ส้มพี่แป้นซื้อมาวันนี้ไม่อร่อยเลย เนี่ย ปกติใช่ไหมทุกคน เวลาที่น้องเต่าลอนแกกินส้ม ข้อยสิลอกจั่งซี้นะ เห็นไหม จะลอกเอาอันนี้มันออกพี่น้อง แล้วก็สิตัดข้างเทิง แต่วันนั้นน่ะ ข้อยตัดแต่ข้างเทิง บ่ได้ลอกอันนี้มันออก แล้วบัดนี้ลูกข้อยมันกิน แล้วนางเล่น แล้วมันหลุดเข้าคออะ เกือบตายนะ ปกติจะแกะเอาแบบเนี้ยน่ะ เนี่ย แกะเอาแต่ดอกมัน พรุ่งนี้สามีไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเบิ่งช้าง ไปเล่น ATV เหรอเขาเรียก ซิปลิง ซิปไลน์อะไรนั่นน่ะ เอิ้นบ่ถืกดอก จ้าพี่น้องจ้า ส่ำนี้แหละ มากินทักทายให้ดูนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ยังกินไม่ลงจริงๆ ปูเนี่ย เบิ่ง ในขยะเลย นี่ บ่แม่นว่าเจ้าของอิ่มแล้วถิ่มเด้พี่น้อง ปกติฉันจะไม่ทิ้งของนะ ฉันเสียดาย บ่กล้ากิน กูย้าน ยังทำใจไม่ได้นะคะ ไม่ดราม่ากันนะทุกคนเนาะ ผู้ใดกินได้ก็กินไปเลยค่ะ ดิฉันบ่ค่ะ ยังทำใจบ่ได้นะคะ ขอเวลาสักพักหนึ่งนู่นน่ะ ใหญ่ๆ เติบเลยแหละ กลัวมันหลายปีเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะ EP หน้า ตำดัง ไปแล้วค่ะ ไปนอนละ ง่วงนอนละค่ะ